สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทำดีไม่กลัวดราม่า โตโน่ฟาดดราม่า ไม่คิดใช้ของใครฟรี จัดหนักคนไทยควรรักสามัคคี โตโน่ลั่นทำดีไม่กลัวดราม่า จัดหนัก อย่าแบ่งพรรคแบ่งสี ยันไม่คิดใช้ของใครฟรี ไม่ใช้งบรัฐ โตโน่จัดหนัก อย่าแบ่งพรรคแบ่งสี เชื่อโรงพยาบาล แพทย์ พยาบาล พร้อมรักษาทุกคนไม่แบ่งแยกฝ่ายไหน ยินดีหากถูกดราม่า และช่วยแบ่งเบาภาระแพทย์พยาบาลทั้งประเทศ ยันไม่เคยคิดใช้ของฟรี กรณีทดสอบร่างกายในอุโมงค์น้ำ แต่มหาวิทยาลัยใจดี ช่วยสนับสนุนไม่คิดค่าใช้จ่าย โตโน่กล่าวว่าต้องขอกราบขอบพระคุณมีหลายหน่วยงานให้การสนับสนุน รวมถึงกรณีที่มีการทดสอบร่างกายในอุโมงค์น้ำของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง จนกลายเป็นกระแสดราม่าว่าใช้ฟรี ทั้งที่ตนและทีมงานไม่เคยคิดจะใช้ของใครฟรี และไม่ใช้งบประมาณรัฐในการจัดกิจกรรม แต่ในเมื่อมีหน่วยงานต้องการสนับสนุนอนุเคราะห์ให้ใช้ทดสอบร่างกาย เพื่อความพร้อมในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม ไม่ใช่เรื่องแปลก ทั้งนี้ตนไม่นำมาเป็นอุปสรรคปัญหา เพราะถามคืนว่าหากกลัวดราม่าคงไม่ต้องทำอะไร การทำความดีไม่ต้องกลัวดราม่า เพราะคงมีทุกวันอยู่แล้ว สำคัญที่สุดต้องทำให้ถึงเป้าหมาย ต้องช่วยเหลือโรงพยาบาลนครพนม รวมถึงโรงพยาบาลแขวงคำม่วนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนจะมากน้อยแค่ไหน ขอแค่ได้ทำเพื่อประโยชน์แก่สังคม ลั่นทำดีไม่กลัวดราม่า วอนให้รักสามัคคีกัน ถามกลับไม่ดีหรืออย่างไร ถ้าคนเราหันมาช่วยเหลือกัน สังคมทำดีเพื่อสังคม น้อมรับความเห็นต่าง มั่นใจ ว่ายน้ำข้ามโขงสำเร็จด้วยดี หากตนถูกดราม่า แล้วเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลต่างๆได้ ตนยินดี เพราะแพทย์พยาบาลต้องทำงานทุกวันในการดูแลรักษาคนไข้ ตนเหนื่อยแค่วันเดียว แต่ภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือสังคม อยากให้ทุกคนรักกัน สามัคคีกัน หันมาช่วยเหลือสังคม ทำความดีเพื่อสังคม อยากถามว่าไม่ดีหรืออย่างไร ที่คนเรามาร่วมทำความดี มารักสามัคคีกัน ทำเพื่อประโยชน์ ในขณะที่ Facebook จุฬา SPSC โพสต์ข้อความระบุว่า เรียนประชาคม ชาววิทยาศาสตร์การกีฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกท่าน ตามที่มีกระแสสื่อโซเชียล เกี่ยวกับอุโมงค์น้ำของคณะในตอนนี้ ขออนุญาต ชี้แจงข้อเท็จจริง ดังนี้ 1. อุโมงค์น้ำได้นำมาใช้กับนิสิตและการเรียนการสอนหรือไม่ ตอบเท่ากับได้ใช้ อุโมงค์น้ำมีการติดตั้งตั้งแต่พ.ศ. 2560 มีการใช้งานด้านการเรียนการสอนในระดับบัณฑิตศึกษา และนิสิตที่สนใจทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพทางการกีฬา ก็มีการใช้อุโมงค์น้ำมาโดยตลอด นอกจากนี้ยังมีการใช้เพื่อการวิจัยและการบริการวิชาการ ได้แก่ใช้ในการฝึกซ้อมให้แก่นักกีฬา นักกีฬาทีมชาติเป็นต้น ในระดับปริญญาตรี นิสิตจะได้เรียนรู้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ทันสมัยของคณะที่หลากหลาย อันได้แก่เครื่องวิเคราะห์แก๊สเพื่อทดสอบสมรรถภาพของหัวใจและปอด เครื่องไฮโซไคเนติกเพื่อทดสอบสมรรถภาพกล้ามเนื้อ ห้องไฮโปไคเพื่อจำลองการปรับสภาพร่างกายบนที่สูงเป็นต้น ตามบริบทเนื้อหารายวิชาของหลักสูตร แต่ด้วยจำนวนเครื่องแค่1เครื่อง และมีนิสิตเป็นจำนวนมาก จึงอาจได้แค่เรียนภาคทฤษฎีและสาธิต หากนิสิตระดับปริญญาตรีสนใจเป็นพิเศษในเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์การกีฬาใดๆ นิสิตก็สามารถเข้าร่วมเป็นผู้ช่วยวิจัยในการเก็บข้อมูลเพื่อเรียนรู้ในการปฏิบัติได้ 2. บุคคลทั่วไปสามารถใช้อุโมงค์น้ำได้หรือไม่ ตอบ ได้ ผู้ที่สนใจใช้งานอุโมงค์น้ำสามารถใช้ได้ โดยผ่านการทำเรื่องขอใช้อุโมงค์น้ำมาที่คณะ ซึ่งในช่วงที่ก่อนโควิด อุโมงค์น้ำได้ถูกใช้อยู่เป็นประจำ ไม่ได้จำกัดการใช้แต่อย่างใด หากการขอให้เป็นไปตามระเบียบของคณะ ทั้งนี้อุปกรณ์ปฏิบัติการต่างๆของคณะ บุคคลทั่วไปก็สามารถทำเรื่องขอใช้มาที่คณะ เพื่อพิจารณาการอนุมัติใช้ได้ 3. ได้ให้บุคคลภายนอกหรือคุณภาคินใช้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใช่หรือไม่ ตอบ ใช่ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา อุโมงค์น้ำมีการชำรุดและต้องการการซ่อมแซม หลังจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 คลี่คลาย คณะจึงได้ทำการซ่อมแซมเพื่อใช้สำหรับการเรียนการสอน การทำวิจัย และการบริการวิชาการ ซึ่งในขณะที่มีการซ่อมแซมอุโมงค์น้ำนั้น ทางคณะได้รับการติดต่อจากทีมงานของคุณภาคิน เพื่อขอรับบริการการทดสอบสมรรถภาพทางกาย และขอใช้อุโมงค์น้ำเพื่อฝึกซ้อมในเบื้องต้น คณะมีความตั้งใจที่จะคิดค่าใช้จ่ายตามระเบียบ แต่เมื่อใช้งานจริง ทางคณะเห็นว่าอุโมงค์น้ำยังไม่เรียบร้อยดี โดยจะเห็นได้จากน้ำในอุโมงค์น้ำมีตะกอนและมีความขุ่นเป็นอย่างมาก ทั้งหนังสือขอความอนุเคราะห์นั้น แจ้งมาอย่างชัดเจนว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเป็นกิจกรรมเพื่อการกุศล คณะจึงพิจารณาให้ความอนุเคราะห์ในการเข้ามาใช้บริการอุโมงค์น้ำ โดยยกเว้นค่าใช้จ่ายตามประกาศให้เป็นกรณีพิเศษ ทางคณะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในเครื่องมือปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์การกีฬา และการบริการทางวิทยาศาสตร์การกีฬาของคณะ และคณะขอแจ้งให้ทราบว่า ด้วยปณิธานการดำเนินงานของคณะ คณะสนับสนุนให้นิสิตทุกคนได้ใช้เครื่องมือ เพื่อการเรียนรู้และปฏิบัติตามครรลองที่ควรจะเป็นตามบริบทและหน้าที่การเรียนรู้ของนิสิตมาโดยตลอด อย่างไรก็ตาม คณะมีปณิธานและเป้าหมายในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ และขอยืนยันว่าในการบริหารจัดการใดๆ คณะคำนึงถึงประโยชน์ต่อส่วนรวมและสังคมเสมอ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ